สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูอีกแล้วในวิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณครูจารุวรรณจันทรัตน์นะคะ หรือว่าครูแก้มนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะเรียนในเรื่องอะไรนะคะ อ่ะก็คือตัวอย่างการประกอบอาหารนะคะ ตัวอย่างแรกที่เราจะเรียนก็คือการต้มไข่อ่ะเดี๋ยวครูมีวิดีโอให้นักเรียนดูนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่าการต้มไข่เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์อย่างแรกเลยก็คือหม้อนะคะ หม้อที่เราใช้ต้มไข่นั่นเอง อย่างที่สองจานใช้ใส่ไข่ที่ต้มแล้ว หรือว่าปอกเปลือกแล้วนะคะนักเรียน แล้วอย่างที่สามขาดไม่ได้เลย จะต้มไข่แต่ไม่มีไข่ได้ไหมคะนักเรียน ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือไข่ไก่นั่นเองอ่ะ ขั้นตอนการต้มไข่เดี๋ยวครูมี วิดีโอให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ
ล้างก่อนล้างไข่ก่อน บางคนบอกจะล้างทำไมใช่ไหมอ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อโรคนะครับ อะไรติดมาด้วยเพราะฉะนั้นต้องล้างก่อนนะครับไข่นะ ก็ต้มน้ำนะครับต้มน้ำเปล่าๆให้เดือดอ่ะปิดไฟเลย น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับเอาไข่ใส่เลยครับ อ่ะใส่ลงไป อ่าค่อยๆนะครับเอาโอเค อ่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ฮะใส่เกลือลงไปนะครับเนี่ยเป็นเกลือธรรมดาก็ได้นะครับเป็นเกลือธรรมดาก็ได้แต่อันนี้เราเลือกเกลือของปรุงทิพย์มานะครับ เพราะเราใช้อยู่บ่อยๆอ่านี่นะครับใส่ลงไปเลยพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะ จึ๊บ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  มันลงทีละนิดทีละนิดอ่ะ ใส่ลงไปโอเค อ่ะ แล้วก็ต้มต่อต่อไปนะครับประมาณเจ็ดนาทีนะถ้าใครอยากได้ไข่ต้มนะครับถ้าเป็นไข่ยางมะตูมก็ห้านาทีนะ เดี๋ยวมาดูนะครับอีกเจ็ดนาที เดือดพุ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 ดเลยนะไข่เราโอ้ ต้มไฟแรงไปเลยนะครับ อ่าระหว่างที่ต้มนะครับให้เตรียมน้ำเย็นน้ำธรรมดานะน้ำเย็นธรรมดานะครับ มาไว้นะครับเพื่อว่าจะมาเตรียมน็อกน้ำนะครับน็อกน้ำ น็อกน้ำเย็นนะครับ ผ่านไปสามนาทีแล้วครับ ครบเจ็ดนาทีแล้วครับ โอเคไข่เราก็สุกแล้วอ่ะปิดไฟเลยครับ ปิดไฟแล้วก็ทีนี้ก็ ขั้นตอนต่อไปก็เอาไข่มาน็อกน้ำเย็นนะครับ เดี๋ยวเอาไปน็อกน้ำเย็นเลย อ่าน้ำเย็นเราเตรียมไว้แล้วนะ มาเลยอ่า ลงไปเลย ครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นอย่างนี้นะครับ พอเย็นแล้วก็เอามาปอกเปลือกได้เลยมันจะปอกเปลือกง่ายนะครับวิธีการนี้ อ่าเห็นไหมครับว่าไข่ของเราเนี่ย จะไม่แตกเลยนะฮะสีจะสวยๆนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยแตกเลยครับอันนี้เราเดี๋ยวน็อกน้ำเย็นไว้ก่อนนะ นะครับจะไม่แตกเลย ทั้งที่เราใช้ไฟแรงนะครับในการต้ม อ่าเดี๋ยวมาปอกเปลือกกัน เห็นไหมปอกเปลือกง่ายๆเลยครับ ชิดามานี่ไง
อ่ะ เราก็ได้ดูขั้นตอนการปอกเปลือกไข่ การต้มไข่ไปแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าต่อไปเราจะทำอะไรอีกคะนักเรียน
ล้างออกล้างไข่ก่อน
อ่ะ ต่อไปก็คือตัวตัวอย่างการทำผัดกะเพรานะคะนักเรียน อ่ะ การเตรียมอุปกรณ์ก็จะมี จานที่มีก้นนะคะ ใช้ใส่กะเพรา แล้วก็ เขียงกับมีดอิโต้ เขียงก็ใช้หั่นหรือว่าใช้สับหมู ใช้หั่นหรือว่าใช้รองการหั่นการสับลูกไม่ใช่สับหมู ขอโทษนะคะ แล้วก็มีดอิโต้ใช้สับหมู แล้วก็ใช้ทุบหรือว่าใช้สับกระเทียมนะคะ ต่อไปกระทะกับตะหลิวก็ใช้ผัด ก็คือใช้กระทะที่มีก้นลึกโค้งสำหรับอาหารที่มีน้ำเล็กน้อย จะทำให้อาหารคลุกเคล้ากันได้ดีนะคะ นักเรียน ต่อไปมีด ใช้หั่นหมูแล้วก็พริกนะคะ อ่ะ ขั้นตอนการเตรียมการผัดกะเพราหมูสับ ก็อย่างแรกเลยล้างกะเพราด้วยน้ำนานสองนาทีแล้วก็เด็ดใบออกจากลำต้นส่วนพริกให้ล้างด้วยน้ำ นานสองนาทีเหมือนกันนะคะ จากนั้นนำมา หั่นแนวเฉียงหรือว่าตำกับกระเทียมนะคะ ต่อไปล้างการเตรียมหมูนะคะ ก็คือล้างหมูให้สะอาดแล้วใช้มีดอิโต้สับหมูบนเขียงให้ละเอียดส่วนกระเทียม เราก็นำกระเทียมมาปอกปอกเปลือกแล้วก็สับพอละเอียดนะคะอ่ะต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะ ครูมีวิดีโอก็คือขั้นตอนการทำกระเพราหมูสับนั่นเองนะคะ อ่าอย่างแรกเลยใส่พริกลงไปในครกแล้วก็กระเทียม แล้วเขาก็ตำตำตำให้พริกกับละกับกระเทียมละเอียดพอประมาณนะคะนักเรียน อ่ะอย่างดูตัวอย่างในวิดีโอเลยเสร็จแล้ว เขาก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไปนั่นแหละค่ะในกระทะเลย แล้วก็ผัดผัดผัดอ่าจากนั้นเราก็ใส่หมูสับลงไป แล้วก็ผัดผัดผัดให้หมูสับนั้นสุกเล็กน้อยนะคะ ก่อน แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย จากนั้นถ้ามีซอสปรุงรสเราก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปเล็กน้อยซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็น้ำปลานิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำมันหอย น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใช้ตะหลิวผัดผัดผัดให้หมูนั้นสุกนะคะ เน้นนะลูก ให้หมูสุกนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ใบกระเพราลงไป ใส่ใบกระเพราเนี่ยเราใส่ตอนที่หมูนั้นสุกแล้ว แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ใบกระเพราลงไปแล้วก็ผัดสักพักหนึ่งไม่ต้องนานมากนะลูก เพราะว่าใบกระเพราอ่ะใส่ลงไปแป๊บหนึ่งมันก็สุกแล้วลูก โอเค เราก็จะได้กะเพรานะคะนักเรียน อ่ะ อ่ะ นักเรียนอาจจะลองหัดทำที่บ้านแต่ถ้านักเรียนหัดทำควรมีผู้ปกครองอยู่ด้วยหรือว่า ช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ไม่ควรทำคนเดียวเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ อ่ะสำหรับวันนี้ครูขอจบแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ